มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบรรยากาศรอบๆบ้านของนักร้องชื่อดังเจ้าพ่อเพลงลูกทุ่งอย่างก๊อทจักรพันธ์ครบุรีธีรโชติกันค่ะ ซึ่งคุณก๊อตก็ถือว่าเป็นนักร้องมากความสามารถอีกคนหนึ่งที่อยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนาน ทั้งความสามารถในการร้องเพลงและการแสดงมีแฟนคลับมากมายเลยทีเดียวบ้านสวยของเขาหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นหลังใหญ่ ประตูรั้วเป็นสไตล์โมเดิร์น ดูร่มรื่น ปลูกต้นไม้นานาพันธุ์เอาไว้มากมาย ซึ่งหลังจากงานตัวเขาก็มักจะใช้เวลาในบ้านมากกว่าออกไปนอกบ้าน ทั้งใช้ชีวิตกับคนในครอบครัว และเหล่าน้องหมาสุดน่ารักทั้งสามตัว คือน้องกระปุก เหมยลี่ และตีเล็กพื้นที่รอบๆบ้านดูกว้างขวาง มีสนามหญ้าขนาดใหญ่ให้ได้วิ่งเล่น ออกกำลังกายกับน้องหมา มีต้นไม้เรียงรายเป็นแนวรั้ว ช่วยพรางตาได้ ทั้งยังมีศาลาในสวนให้ได้นั่งเล่น ตกแต่งด้วยเฟิร์น ช่วยเพิ่มความสดชื่น ส่วนบันไดก็ดูทันสมัยเป็นสไตล์โมเดิร์นภายในบ้านมีตู้โชว์รางวัลต่างๆ ที่คุณก๊อตเคยได้รับมาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว สำหรับห้องนั่งเล่นมีกระจกบานใหญ่ได้ชมวิวสวนข้างนอก ดูผ่อนคลายดี ห้องนี้เป็นห้องรับประทานอาหาร มีชุดโต๊ะรับประทานอาหารที่ดูดีมากๆ เลือกเป็นโต๊ะกลม พร้อมโคมไฟทรงกลมห้อยอยู่ข้างบนด้วย ห้องนี้ก็มีกระจกติดรอบห้อง ดูโปร่ง โล่งสบาย ต่อมาเป็นห้องครัว ดูทันสมัยเช่นเคย มีโต๊ะไอซ์แลนด์ขนาดใหญ่มากๆ พร้อมโคมไฟสุดเก๋ส่วนห้องน้ำเป็นเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าสีขาว ที่สำคัญกระจกสวยมากๆ พร้อมอ่างอาบน้ำที่ให้ได้แช่น้ำผ่อนคลายอีกด้วย และในส่วนนี้เป็นห้องออกกำลังกาย สำหรับโซนนี้เป็นตู้เสื้อผ้า มีเสื้อผ้ามากมาย และโต๊ะเครื่องแป้งอีกด้วย ขอขอบคุณภาพจาก Instagram God underscore จักรพันธ์ ในครั้งต่อไปเราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ